สบายดีและสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่นะครับผมใส่ชุดไทยนะ ก็น่ารักมากๆนะครับ ไม่ขอไปพูดก่อนนะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคน
โอ้โห
บ่าวไทยก็มาเที่ยว วัดอารุณนะพี่น้องเนาะโอ้โหดูนะพี่น้องดูเด้อคือ
ก็ถ่ายบรรยากาศเลยนะครับเนาะ นี่นะครับผม นี่นะครับผมก็เป็นยักษ์นะ นี่นะครับผมเป็นยักษ์ใหญ่มากครับผม ว้าว นะครับผมก็นี่เป็นสวนนะครับผม นี่นะครับผม เป็นวัดใหญ่สูงเลยนะ สูงยอดเลยนะครับผมนะ โอ้โห นี่นะครับผมว่าเป็นยอดสวยมากๆนะครับท่านผู้ชมนะ
อืม
ก็
สวยมากๆเลยนะครับนี่นะพี่น้อง
ปิดไหม นี่ครับผม โอ้ว้าวเลยนะ ก็สาวตั้ง นักท่องเที่ยวเนาะ นี่นะครับผม อืม นี่นะครับผมนางฟ้านะครับ ก็สวยมากๆนะครับผม นี่นะครับผมด้านในนะครับผม ก็ มีนักชาวต่างชาติใช้ชุดไทยก็สวยจริงๆนะ ท่านผู้ชมนะ โอ้โห นี่นะครับผม สวยมากๆนะครับ นี่ชาวต่างชาติน่าจะเป็น ชาวจีนหรือเปล่านะ ก็ที่นี่นะครับผม ก็มีต้นไม้ต้นอะไรนะครับผม โอ้โหว้าวเลยครับผม นี่นะครับท่านผู้ชมนี่นะ ก็มาถึงที่นี้ก็สวยมากๆนะครับ โอ้โหใส่ชุดไทยยอดสวยจริงๆนะ
สวยงามจริงๆครับ
นี่นะครับผม นี่นะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้บาร์บีเตอร์ก็มาครั้งแรกนะครับผม ก็เพิ่งมาเห็นนะ ว้าวท่านผู้ชมครับ นี่นะ โอ้โห นี่นะครับผมก็มีช้างนะครับผม บริเวณด้านในนะครับ ว้าวชาวต่างชาติ ใส่ชุด นี่นะครับผม ฝั่งนี้ก็สวยนะ ฝั่งนี้ก็สวยนะครับผม บ่าวไทยก็เดินมาพอดีนะ นี่สถานที่ก็ใกล้ๆกับวัดอรุณนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็ยังอีก ยังอีกก่อสร้างยังเติม ยังเพิ่มอีกนะครับนะ นี่นะครับผม ก็ปีเตอร์ก็มาครั้งแรกนะท่านผู้ชมนะ ก็เห็นแบบสวยมากๆนะครับผม นี่นะครับผม ก็ต้นไม้นะครับผม ก็สวยนะภาพแบบดีที่สุดเลยนะ ท่านผู้ชมเอ้ย มุมนี้ก็สวยนะจ๊ะ อ๋อ วัดอรุณ วรารามนะครับผม สวรามนะ อ๋อ นะครับผม ก็แบบวิวสวยมากๆนะครับ ท่านผู้ชมนะ อืม นี่นะเป็นสาวต่างชาตินะใส่ชุดนะครับนะ ชุดสวยมากๆนะครับ ว้าวสวยจริงๆนะครับท่านผู้ชมนะ เตอร์ก็พูดไม่ออกเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูรอบๆนะอยู่ด้านในนะครับผมก็ แค่มาถ่ายรูปเองนะครับท่านผู้ชมนะ นี่นะครับผม นี่มีภาพนะ สวยมากๆนะครับท่านผู้ชม ว้าว ต้นไม้นะครับผมก็อยู่ที่นี่ก็น่ารักมากๆนะครับ โอ้โห สวยมากๆนะครับผมนี่นะ เห็นแต่กระถางต้นไม้นะครับผมนะ ว้าวนี่ครับผม ก็มาถ่ายรูปที่นี่นะ ก็น่ารักมากๆนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะครับ บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ไปรับชมคลิปต่อไปเลยครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบายครับผม